วิธีการคำนวณค่างวดง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ พิมพ์ Honda Leasing ที่แถบ Google ได้เลยค่ะ เลือกเว็บไซต์ Honda Leasing ค่ะ จากนั้นเลือกเมนูสนใจซื้อรถยนต์ โดยลูกค้าสามารถเลือกรุ่นรถยนต์ตามที่ลูกค้าสนใจ และคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาจะพบกับตัวช่วยการคำนวณค่างวดค่ะ ขั้นตอนแรกเลือกประเภทสมาชิกก่อนค่ะ ถ้าเคยมีรถยนต์ Honda มาแล้ว เลือกเจ้าของรถยนต์ Honda ถ้าไม่เคยมีรถยนต์ Honda มาก่อน ให้เลือกลูกค้าใหม่ค่ะ โดยระบบจะแสดงรุ่นรถยนต์ตามที่ลูกค้าเลือกมาแล้วค่ะ จากนั้นเรามาเลือกเกรดรถยนต์ที่สนใจค่ะ ต่อมาลูกค้าสามารถเลือกโปรโมชั่นที่สนใจ เงินดาวน์ ระยะเวลาผ่อน และกดปุ่มคำนวณค่างวดได้เลยค่ะ หลังจากกดปุ่ม ระบบจะแสดงข้อมูลที่ลูกค้าเลือก พร้อมค่างวดต่อเดือนค่ะ กรณีลูกค้าต้องการเปรียบเทียบกับรถยนต์รุ่นอื่น หรือโปรโมชั่นอื่น สามารถกดเครื่องหมายบวกที่ด้านขวามือค่ะ จากนั้นเลือกข้อมูลให้ครบถ้วน ระบบจะแสดงข้อมูลค่างวดของแต่ละออปชั่น เพื่อให้คุณลูกค้าสามารถเปรียบเทียบกันได้ค่ะ